พวกเราเนี่ยได้เห็นถึงกิจกรรมดีๆ เป็นค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษยชนค่ะในปี
ใช่แล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี่เองค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็คือ Art for All ASEAN นะคะกับการรวมกลุ่มเรียนรู้ของผู้พิการนะคะตาบอดแขนขาขาดนะคะหูหนวกปัญญาอ่อนแล้วก็คนปกติมาเรียนรู้ร่วมกันเลยนะคะอยู่ร่วมกันยอมรับถึงความแตกต่างของมนุษย์ทุกคนนะคะพร้อมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะภายใต้แนวคิดห้าคนรวมเป็นหนึ่งอัจฉริยะนะคะโดยมีศิลปินดาราจิตอาสาที่จะเป็นพี่เลี้ยงสอนงานศิลปะให้กับทุกคนด้วยเป็นอย่างไรบ้างวันนี้มัมแชร์เราจะพาไปติดตามกันนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
การรวมพลังสร้างสรรค์สังคม Art for All ASEAN ค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การรวมกลุ่มร่วมเรียนรู้ของผู้พิการ ตาบอด แขนขาขาด หูหนวก ปัญญาอ่อน และคนปกติ มาเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ยอมรับถึงความแตกต่างของมนุษย์ พร้อมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ภายใต้แนวคิด ห้า คนรวมเป็นหนึ่งอัจฉริยะ โดยมีศิลปินดาราจิตอาสาที่พร้อมเป็นพี่เลี้ยง สอนงานศิลปะให้ เราลองไปฟังเสียงจากพี่ๆศิลปินดารากันดีกว่าครับ
ก็สำหรับกิจกรรมค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์นะครับ หรือ Art for All เนี่ยโน้ตได้เข้ามาเริ่มเมื่อสักประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว โดยการชักชวนของคุณพ่อผมพอดีคุณพ่อผมรู้จักกับท่านอาจารย์ชานรงค์ซึ่งเป็นเอ่อเป็นประธานอยู่ที่ที่ค่ายเนี่ยนะครับ ก็ ตอนแรกมาก็ไม่ได้มาทำกิจกรรมอะไรมากคือมาติดตามคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็พามาดูเฉยๆว่าเออที่ค่ายนี้ทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยพอมาเห็นก็รู้สึกเออประทับใจ ก็เลยก็เลยมาอีกหลายครั้งต่อมา แล้วก็บางครั้งถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างหรือว่าคิด ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมีไอเดียอะไร ผมก็ ก็มาเปิดฐานสอนด้วยนะครับ น้องๆก็ ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีอาจจะว่าผมดาราด้วยแล้วก็ อาจจะฐานก็ฐานผมสบายๆไม่ค่อยได้บังคับอะไรเด็กๆเด็กๆอยากทำอะไรทำ อยากวาดรูปอะไรก็วาดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็วันนี้คริสซี่รู้สึกดีใจมากๆ อันนี้พูดจากใจจริงๆนะคะ รู้สึกดีใจเป็นเป็นครั้งแรกที่มาค่ายนี้นะคะ ค่าย Art for All นะคะ ก็เพื่อนๆศิลปินก็เชิญมานะคะ แล้วก็ได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็คืออยู่ที่นี่ทั้งวันนะคะ รู้สึกแบบอิ่มใจมากๆบางทีนะคะ พวกเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราจะเราจะไปช่วยเหลือผู้อื่น แต่ในความจริงพอเรามาจริงๆนะคะ มันก็จะเติมเต็ม ใจกำลังใจของเราก็คือแทนที่เราจะมอบอย่างเดียวเราก็ได้รับความสุขได้รับกำลังใจนะคะ ก็ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราทุกคนนะคะ พยายามที่จะช่วยเหลือแม้แต่นิดเดียวเองนะคะ มันจะสร้างโลกของเราให้สวยงามมากขึ้นจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะ ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ Art for All นะคะเล็งเห็นคุณค่า ว่าเก๋พอจะมีประโยชน์นะคะ สร้างความสนุกความบันเทิงให้กับน้องๆได้บ้าง แล้วก็ต้องขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะคะ ที่จะชวนเรามาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ การทำศิลปะทุกอย่างนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นได้ว่าการใช้พู่กันนะคะหัตถสารใช้ลูกปัดหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้มือหรือแม้กระทั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีการพัฒนานะคะเรียกว่าสมองคนเราเนี่ยมันจะมีแบบว่าส่วนสร้างสรรค์นะคะ ส่วนที่เป็นแบบ ความรู้องค์ความรู้หรือว่าส่วนที่เป็นความทรงจำเนี่ยจะแตกต่างกันไป ซึ่งเก๋จะบอกได้เลยว่า เราเนี่ยตัดสินเขาไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มี สามสิบสอง ประการเหมือนเรานะคะ แต่ก็อยากจะบอกเลยว่าหลาย ๆ คนเลยทีเดียวนะถ้าจะว่าเกือบทุกคนเลยจะมีความสามารถพิเศษในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพียงแต่ว่ารอการเวลาว่าเขาจะสามารถแสดงออกมาได้หรือเปล่า แค่สังคมอย่างเราเปิดโอกาสให้พวกเขาแค่นี้เองค่ะ ผลงานความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยก็สามารถเปิดมาสู่โลกกว้างๆได้ แล้วก็อยากเชิญชวนเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเก๋เนี่ยเป็นจิตอาสาปีแรกเลยนะคะ ที่เป็น volunteer ที่แบบมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ และเก๋เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แค่สละเวลาเท่านั้นเอง
เราได้ฟังเสียงจากพี่ๆศิลปินดาราจิตอาสากันไปแล้ว เราลองมาฟังเสียงของผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ พูดถึงโครงการนี้กันดีกว่าครับ
ครับค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All มีวัตถุประสงค์เพื่อจะพัฒนาเยาวชนทั้งที่พิการและไม่พิการให้ได้มีการพัฒนาศักยภาพร่วมกัน โดยนำคนตาบอดหูหนวกแขนขาขาดปัญญาอ่อนและไม่พิการให้มาเติมเต็มในศักยภาพนะครับโดยคนตาบอดทำหน้าที่เป็นปากเป็นหูคนหูหนวกทำหน้าที่เป็นตาให้กับกลุ่มคนที่ขาดแขนขามีสติปัญญาเป็นสมองให้เพื่อนในขณะที่คนปัญญาอ่อนแต่มีร่างกายสมบูรณ์เป็นแรงกายผ่านการประสานของคนไม่พิการรวมกันห้าคนเป็นหนึ่งอัจฉริยะโดยยึดปรัชญาก้าวข้ามขีดจำกัดเพราะมนุษย์เราทุกคนต่างมีข้อจำกัดด้วยกันทั้งหมดทั้งปวงฉะนั้นต้องทำงานทำกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ภายใต้ปัญหาอุปสรรคและเงื่อนไขต่างๆกันเยาวชนทุกคนเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็เป็นคนดีต่อไปนะครับแล้วก็ดำรงชีวิตด้วย คุณค่าของมือปากเท้าคือใช้มือปากเท้าเฉพาะในทางที่สร้างสรรค์ครับกิจกรรมทั้งหมดดำเนินการโดยอาสาสมัครนะครับครับขอบคุณครับ